กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ทิดแดงคนไคคุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสาน พาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางโค้งสุดท้ายแม่มุกดาหารเพิ่นแบ่งปันมา ปู่นาคย่านาคแม่นางนอนเนาะนะครับ ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงที่พี่น้องสิได้ รับชมรับฟังในคลิปนี้เป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับแม่
ว่างบ่เดี๋ยวนี้
ครับว่างอยู่แม่ครับว่าจังไดน้อ
เอออันลง แม่สิเน้นให้ตัวนี้น่ะลง อีกคลิปหนึ่งซะหั่น
ครับแม่ครับ
เอออันตัวของปู่นาคนั่นที่เพิ่นให้ผีเสื้อนั่น ก็ยังอยู่คงเดิมอยู่ใน5995อยู่059
ครับน้ำผีเสื้อว่าซั่นบ่ฮึ
เออน้ำผีเสื้อนั่นยังอยู่ตัวนี้คงเดิมอยู่เพิ่นบ่ตีบ่หนิงนะ
ครับผม
บัดนี้แม่ได้มาแต่ของแม่นางนอนนั่นเพิ่นให้01ตัวเดียว
แม่นางนอน
เออของแม่นางนอนของแม่เอามาแต่เหนือนั่นได้01ตัวเดียว
ครับ
บ่มีสามตัวมีแค่สองตัว
โอ้เป็นจังไดคือวางซั่นแม่
จุดธูปมันก็ได้แค่สองตัวมันบ่มีเลขสามตัวแต่เก่าในธูปมันสิมีสามเนาะ
เออ
เออขอเพิ่นนั่น อธิษฐานเอาน่ะ บัดนี้ แม่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อืม
อยากได้501แล้วบ่ได้เนาะ ก็ได้401มาแม่ก็เลยมา เสี่ยงมานอนมา ในรถ แล้วฝันว่านั่น หมู่เก่าน่ะมามัก
อืม
เลย มันน่ะมาขออยู่นำเฮาน่ะมักโตเอาเมียมึงก็มีมึงคือสิมาขออยู่นำกูแม่ว่า
ครับ
ก็ย้านอันเมียน่ะว่าซั่นกูน่ะขออยู่นำแหน่กูมักมึงกูสิเอามึงไดว่าซั่น
อืม
อะเอาก็เอาแหล้วคันมักก็เอาเท่านั้นแหละ แม่ก็เลยว่า โตก็สิบ่ให้เฮาบ่เงินนั่นก็เลยเว้านำมันจั่งซี้นะ
ครับ
อัน สิอยู่สินอนนำเฮาสิบ่ให้เฮาใช้บ่เฮาสิให้โตอยู่เฮาบ่ให้โตขอดอก หักบ่หลายเด้อเฮ้ยว่าซั่นเงินเฮาก็บ่หลายเฮามีอยู่500มันว่า
อืม
มันก็เลยเอาให้แม่500เอาให้แล้วมันก็บ่เมือแล้วมันก็อยู่ก็นอนนำแม่ แล้วเรียบร้อยว่าซั่นในความฝันนั่น
ครับ
บัดมันมีอ้ายอีกคนหนึ่งเลาเป็นคนฝั่งนั้นแต่ว่าเลามาเอาเมียฝั่งนี้นะ
อืม
เราก็เลยมาผิดกันกับหมู่คนนั้นว่าเอ้าโตไปเอาผู้สาวเฮาบ่ เฮาเล่นมาแต่หึงไดโตคือเอาของเฮาว่าซั่นนะ
อืม
เอาบ่รู้จักหมอว่าเฮาบ่จักว่าเจ้าเล่นมาแต่หึงไดว้ายของเฮาไดอันนี้นั่น เฮาก็มักคือกันเราล่ะเว้าจั่งซี้นะ
ครับ
อันมาบัดนี้ เอาโตเอาไปแล้วก็แล้วนะโตจะเอาของเฮาไดเฮาสิเอาของเฮาคืนไดของเก่าเฮาเด้มันว่านะ ประมาณ60นี่แหละอ้ายคนนั้นนะ
ครับ
หมู่ก็สิ63นี่แหละมันก็เกษียณ2ปีแล้วเนาะ เว้ากันแล้วเรียบร้อยแต่เขาก็เลยตกลงกันหักบ่ได้ตีกันนะทิดแดงหักมีแต่เถียงกันนะ
ครับ
เพิ่นแย่งแม่นั่นเพิ่นเอ้ามีแต่มาก็มาเอากูซะซั่นกูสิเอาเบิดทั้งสองนี่แหละแม่ก็เลยว่า อ้ายคนนั้นเลาเอาเงินมาให้100เลาว่าเงินร้อยนี่เก็บไว้ดีๆห้ามซื้อห้ามเฮ็ดหยังเลาว่า
เออ
ข้อยซื้อเอาโตเจ้าอันนี้เงินร้อยนี่เลาว่าจั่งซี้นะ บัดนี้อันหมู่คนนั้นมันก็บ่ได้เอาดอกเงินร้อยมันก็เลยเอามาให้แม่เงินใบร้อย ใบร้อยเป็นใบร้อยเก่า
ไปลอยสมัยเก่า
เออสมัยของร.เก่า บัดนี้แม่ก็เลยเอาไว้นะ แม่ก็เลยว่ามันเข้าใน01นี่ได้เพิ่นแยกเป็นลางอยู่แม่ขอบนขอลางนี่บนบ่มี
อืม
ของแม่นางนอนบ่มีบนมีแต่ล่างล่างน่ะว่าเพิ่นให้สองตัวเนาะ
ครับ
เออวันนี้แม่หักสิกันบนไว้เอา501โลดทิดแดง
501
เออแล้วก็601
ครับ
ให้สองคู่กันบนเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายบ่แม่นผู้เฒ่านะเขาเป็นคน50 60ปีนี่นะ
ครับ
เออลุงเลาก็สิประมาณ60 61นี่ล่ะ คนที่เลาเอาเงินใบร้อยให้แม่นะ
อืม
แม่ก็เลยคิดว่าอัน คันแม่ซื้อเลขนี่คันเสี่ยงฝันได้ของแต่เก่าเลขแม่เข้าแม่ก็บ่อยากตีไปหลายโตดอกคันอยาก กันไว้อันเพิ่นเถียงกันน่ะผู้ชายกับผู้ชายนั่นนะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นหั้นบ่ตีกันดอกมีแต่เถียงกันนั่นแม่ก็เลยกันใส่สามโตไว้ซะ บัดนี้นั่น ในฝันนั่นเพิ่นว่ามันมีเท่านี้งวดนี้นั่นเพิ่นว่า
โอ้
ครับพี่น้องครับ เอา อันนี้เป็นของ ย่านางนอนนะครับ01เด้อพี่น้องเด้อ01พี่น้องผม เพิ่นว่ามีเม็ดเดียวมีตัวเดียวแต่01แต่ว่าแม่เพิ่นก็ตั้ง3ตัวให้อยู่เธอว่ามันไปข้างบนว่าซั่นเธอว่ามันไปออก3ตัว501กับ601นะครับอันนี้เป็นเลขของแม่ย่านางนอนเด้อ ครับ
ย่านาคดู
ภูเขาย่านาคบ่แม่
เออภูเขากับย่านาคเพิ่นมาคืนนี่
ครับผมเพิ่นว่าจั่งใดแหน่แม่
เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า เจ้าคือบ่ไปงานศพเพิ่นว่า เอ้าไปงานศพไผ เอ้าอ้ายกับน้องเขาตายเพิ่นว่า
อืม
เอาอยู่ไสอยู่พุ่นแหน่ทางโนนศรีพุ่นเจ้าบ่จักบ่อ้ายน้องเขานั่น นายโกกับนางโพนั่นเลาว่านะ เขาก็เป็นเอื้อยน้องกันแหล้วเขาหักตายพร้อมกันเพิ่นว่า
อืม
อ้ายลูกบ่จักใดก็เลยว่าเอ้าเขาไปเซลๆไปน่ะแม่เพิ่นว่า แม่ก็เลยว่าไปถามก็เลยแล่นไปถามว่าแล่นน่ะฟ้าวจั่งซี้นะ
แล่นแบบฟ้าวๆ
แล่นไป เออแล่นแบบฟ้าวๆไปถามน้องไปถามหลาน ไปถามมันแล้วว่าเออ ตายอีหลีเด้วันเอ้ยเขาเจ้ามื้อนี้นั่นสิเอาตะกูลงก่อนยายโพนสิเอาลงนำหลังผู้น้องน่ะ
อืม
อ้ายลงก่อนว่าซั่นซะมาตายพร้อมกันแท้ก็เลยว่านะ อันนี้แม่ก็เลยไป เพิ่นว่า ไปแล้วแม่ไปเล่นไฮโลเพิ่นว่า เอ้าลูกบ่เคยเล่นไฮโลเลยย่าก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้เนาะ
<chuckles>
มึงไปอยากได้เงินบ่เพิ่นว่าเบิ่งแหน่เบิ่งไฮโลเขาตายนั่นเพิ่นว่า
เออ
แม่ย่างไปกับอันน้องคนที่มันขายเลขให้แม่นะ ไปฮอดอันโลนว่าตะวันมาแทงว่าซั่นบักไฮโลเขาตายต่ำว่าซั่นนะ
เออ
แม่ก็เลยย่างเข้าไปวันนี้ ย่างเข้าไปแล้ว อันผู้สั่นไฮโลมันเป็นแม่หญิงเนาะหากบ่จักเขาดอกจักคนมาแต่ไสหากเป็นแม่หญิงสั่นน่ะ มันละว่าอันโอ้ยข้อยก็นายเด้เอื้อยเอ้ยน่ะว่าเจ้าอยากได้เงินมาแทงเอาแม่มันว่า บักไฮโลข้อยสั่งแต่เช้าๆจนมื้อคืนจนฮอด ยามมื้อเช้ามาอีกมื้อหนึ่งมันว่า ตายตั้งแต่ต่ำมันว่าต่ำก็ต่ำแท้ๆมันว่า
<laughs>
เออมันก็เลยว่าเอาจังนี้ต่ำน่ะมันเกิดเป็นเพียงต่ำน่ะกูบ่จักกูบ่เคยเล่นแม่ก็เลยว่า
อืม
ย่าแล้วว่าย่าเพิ่นน่ะมาหยิกแม่นะบัดนี้ มึงรู้จักอยู่บ่มันตายเอี่ยวต่ำเราจะซับแม่นะ
อืม
มันตายเอี่ยวต่ำอยู่เบิดคืนนี่นั่นเราเว้าจั่งซี้นะ เอ้า คันซั้นก็สิแทงเอาเท่านั้นแหละสั่นว่าซั่นไปแทงเอาก็นะแม่ก็เลยลงไปแทงแทงแล้วโอ้ยแต่ว่าตายจนเบิดมื้อเบิดเว็นอันไฮโลเขานั่น
ครับ
แม่ก็แทงเอาน่ะเงินนั่นจึงได้เต็มกระตา ว่าเอาใส่กระตา คุบใส่กระตานี่แต่เงินว่าสินะในความฝัน
อืม
ฝัน ออกมาแล้วบัดนี้ แม่ก็เลยชวนน้องมันออกมาไปนั่งเมื่อปะ มันค่ำเนี่ยก็เลยว้ายมาให้ลูกเขาตายไปแท้เอาอยู่เบิดคืนนี่บ่ต้องเมื่อมันว่าจังซี่นะ
อืม
แม่ก็เลย เอ้ยบ่เมื่อก็บ่เมื่อแล้วแทงต่อแล้วว่านี่ว่าแทงไปก็ได้แต่ตำไปแต่เอียวตำเอียวตำ มันนี่แม่ก็เลยเอิ้นใช้บัดนี้ย่าเอ้ยพาลูกเมื่อแหน่ อันเขาบ่เมื่อเดี๋ยวนี้ลูกบ่มีรถขี่บ่มีหยังพาเมื่อเนี่ย ขอเอาแล้ววะ <laughs> เราก็ได้บอกแม่แนวนี้นะ
อืม
คันมึงอยากเมื่อก่อนมึงก็ขอเอาเราระวังสินะ พ่อแล้วบ่เงินนั่นเราวะ พ่อและมันเบิดคืนเนี่ยก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้เนาะ
อืม
บัดนี้เราละว่าอ้ายกับน้องเขาตายนะ แม่หญิงกับผู้ชายตายมันเป็นหยังล่ะวะ โอ้ยมันก็เป็น045แล้วเลขอ้ายเนาะแม่ก็เลยตอบเพิ่นแนวนี้เนาะ
ครับ
เออ ตัวบนล่ะวะ ค่อยตอบเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็เลยว่าตัวนั้นน่ะเป็นบนเพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้
อันมันนี่ตัวล่างนี่เลยสั่นค่อยว่า ล่างมันก็อยู่ในเอียวต่ำมันเนี่ยเราระวังสินะที่แดง
<laughs>
ต่ำสุดเราอะ
ต่ำสุด
ต่ำสุดมันก็มีแต่00กับ01นั่นแหล้วแม่ก็เลยบอกแนวนี้นะ
อืม
มันก็งั้นแหละเพิ่นว่าอยู่ในนั่นแหละเพิ่นว่าล่างน่ะมันอยู่ในเอียวต่ำให้เล่นเอาทั้งคืนมันยังไม่จำบ่เราเอาในนี่เนาะ
เออ
เออไว้ ก็เลยหูเมื่อน่ะ ลงโตของยานี่ตัวบนน่ะลงเป็น045ดูสิแดง
045
เออเราเป็นเด็กเราเป็นอ้ายกับน้องกันนะ
ครับ
อันลุงเราก็ตายบ้านนี้เอาคู่เดียวนั่นแหละ045บ้านนี้ตัวล่างนี่ลงเอียวต่ำของเรานี่00กับ01นะ
00กับ01
เออเพราะว่าคันต่ำสุดอีดีมันก็เราก็ว่ามันต่ำสุดๆแล้วเอียวต่ำนั่นเราอะ
กับ01ก็ตรงกันเนี่ยแม่เนาะ
ตัว01น่ะมันตรงกับของ แม่นางนอนกับของปู่เด้
ครับ
ของปู่น่ะคือกัน
แม่น
เออ01บัดนี้คันว่ามันต่ำสุดอีดีเนี่ยแม่เพิ่มให้คู่นึงเป็นเบิ้ลนั่นคือเป็น00
ครับ
คันว่าเพิ่นบ่เอาตัวบนมาบังเพราะว่าเพิ่นตายสองคนเนาะ แม่ซื้อมาเนี่ยแม่เสี่ยงแม่ฝันอยู่3คืน4คืนต่อมาคืนใดก็กราบ
อืม
ก็ฝันแต่คนมานอนมามักมาเอาแม่
เออเออ
เออฝันแต่ผู้มาเอาผู้ใดก็ว่าผู้บ่าวเก่าก็มาคนใดก็มาคืนใดก็ฝันตั้งแต่เขาเอามาเอา
อืม
มาอยู่มานอนนำแม่ก็ว่ามันเข้า01นี่แหละแม่ก็ว่าสิเด้
ครับ
เออบัดนี้มาคัดแข็งๆลงซะที่แดง เจ้าลงนะบ่คลิปนั่นนะ
ยังครับ
อาจจะมาแม่มาคัดเกณฑ์เขียนให้ลงใส่คลิปเดียวซะนี่เขาสิเบิ่งง่าย
ครับ
แม่สิเลือกให้เอา ของปูนาคตัวบนน่ะเอา59
ปูนาคบน59
เออสามตัวน่ะ059กับ359
ครับผม
เออ
059 359
เออ เอาสองคู่หั่น
ครับ
บัดนี้มาเอาของยาน่ะก็054เนาะ
ครับ
เออบัดนี้แคนคือลางนี่01
ครับ
กับ00แม่เพิ่มให้เป็น00ถ้าย่านเพิ่นเบิ่น
ครับ
พี่น้องครับย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันในคลิปนี้เนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ